สวัสดีค่ะ ยายปิกแฟนเพจ ยายปิกจะพามารีวิว บ้านพี่สาว บ้านบ่อแปด พามารีวิว สวนบ่อแปดนะคะทุกคน เอา เสียงอีหยังเนาะบาด เอา มีงานหยังอยู่นี่พ่อ โอ้ ต้น สวนบ่อแปด ตรงนี้จะมีศาลา บ่อแปด ตรงนี้เพิ่นเคยเฮ็ดเป็นร้านอาหารทุกคน ตอนนี้เพิ่นอยากจะปล่อยจ้ะ เขาอยากจะปล่อย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะทุกคน เนื้อที่ 4 ไร่ เนื้อที่ทั้งหมดนี่ 4 ไร่ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่อ จะเฮ็ดเป็นบ่อกว้าง บ่อเป็นรูปเลข 8 บ่อเนี่ย ลึก 7 เมตรเด้ทุกคน ลึก 7 เมตร ทำเป็นรูปเลข 8 ตอนแรกเพิ่นสิเฮ็ดสะพาน สะพานข้ามตรงรูปเลข 8 เด้ แต่ว่าหังบ่ได้เฮ็ดจ้ะ แล้วก็แต่ก่อนมันเปิดเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน ก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง บ้านอยู่มุมโน้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารข้างหน้านี่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเผื่อมีคนสนใจ เพื่อนๆสนใจ นี่ตั้งอยู่เสลภูมินะคะ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ใกล้ๆตัวเมืองเสลภูมิเลย อยู่ติดกับตัวเมืองเสลภูมิเลยจ้ะ อะไรมีครบหมด นี่จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำนะ เพิ่นเฮ็ดแบบดีเลยพี่น้อง เพิ่นตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดไอ้เป็นร้านอาหารแบบดีๆเลยนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็บ่ได้จังคือจังเฮาคิดเนาะ เพิ่นก็เลยปล่อย เพิ่นมีที่หลายแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลย หม่องนี้เพิ่นก็เลยสิปล่อย ถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อได้นะคะ จะพามาดูมุมนี้ทุกคน ในอีกมุมนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่หมดละพี่น้องเอ้ย ต้นไม้จะปลูกต้นยูงต้นสัก เต็มรอบสระเลยจ้ะ แล้วก็มีผักผลไม้รอบสระเลย อู้ ต้นใหญ่หมดละ อู้ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ร่มรื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำในบ่อเลี้ยงปลาเด้อพี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ อู้ น้ำก็ขุ่นดี น้ำแบบเนี้ยปลาแซ่บ ปลาตัวงาม เนี่ยจะพามาดูมุมหน้าบ้านเด้อนี่ มุมหน้าบ้าน นี่คือบ้าน พามากับพ่อบ้านจ้ะ ยายปิ๊กมากับพ่อบ้านมา พ่อบ้านเพิ่นมาตัดหญ้า พี่สาวให้มาตัดหญ้า เดี๋ยวจะพาไปดูมุมโน้น อันนี้เป็นมุมหน้าบ้านนะทุกคน เนื้อที่ 4 ไร่เด้อเนาะพ่อเนาะ แต่ก่อนเพิ่นเปิดเป็นร้านอาหารเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็อันนี้คนอยู่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ไหมพี่น้อง เพื่อเพื่อนๆ ใครเห็นแล้วสนใจไหม นี่ก็จะเป็นตัวบ้านนะ นี่หลังบ้าน นี่ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านด้วยจ้ะ ตรงนี้จะเป็นครัว เป็นครัว บ้านชั้นเดียว บ้านก็สร้างใหม่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ยังงามๆ อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อแปด <laughs> ทางโน้นก็จะเป็นครัวที่ว่าเพิ่นเปิดร้านอาหาร ครัวนั่งชิวๆ แหม <laughs> หน้าบ้านก็จะเป็นร้านอาหารนะ เนี่ยพามาดูลงมุมหลังบ้านนะทุกคน มุมหลังบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่คนอื่นด้วยนี่ แต่เพิ่นเฮ็ดกำแพงให้พี่น้องนะ กำแพงแบบยางหนา ยางสั้นดีเลย กำแพง เนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดรอบบ้านไปเบิดเลย วันนี้ยายปิ๊กก็จะมาเก็บบักเขียบพี่น้องเอ้ย เนี่ย เรื่องของยายปิ๊กที่มามื้อนี้ก็นี่แหละ ยายปิ๊กจะมาเก็บน้อยหน่า เบิ่งบักเขียบพี่น้อง พามาเก็บบักเขียบเด้อมื้อนี้ จะเก็บบักเขียบไปบ่ม หูสุกละ <laughs> โอ้ย เนอะ ดู โอ้ย ตัวกระรอกกินแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวกระรอกกินแล้วนะดู โอ้ <laughs> เอ้ย ที่ของมื้อนี้ว่าสิมา ก็คือสิมาเก็บบักเขียบพี่น้อง มาเก็บน้อยหน่าแหละ ก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อน รีวิวเบิ่งบ้านเพิ่นก่อน เนี่ยต้นน้อยหน่า ต้นน้อยหน่าสองต้น แล้วจะพาไปเบิ่งต้นพุ่นอีกปะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้ ต้นมอนเด้อพี่น้อง เขาเรียกมัลเบอร์รี่ไหม เบิ่งนั่นล่ะ เบิ่งต้นเขา ลำต้นเขาล่ะ โอ้ย จะเป็นพันธุ์แบบพันธุ์เมืองนอกเลยพี่น้อง หวานๆ หน่วยใหญ่ๆ ไหม นี่แหละเพิ่นปลูกไว้หลายต้นเลย ก็จะเป็นข้างบ้านก็จะเป็นไอ้ป่าข้าวเด้อ เป็นป่าข้าว โอ้ย ตรงแถวนี้ต้องมาจัดการหญ้ารกอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง ทางไป มีจอมปลวกพร้อมพี่น้อง บ่มีเห็ดปวกออกบ่ อย่าบอกนะว่ามีเห็ดปวกออกนะ จะมี น้องเพิ่นปลูกหยังไว้ทุกอย่างเลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ต้นฝรั่ง บักสีดา บักสีดา ก็บ่มีเห็ดปวกเนาะ เนี่ยต้นบักผักเมก ต้นผัก ไอ้หยังก็ล่ะ ต้นส้มโมง มีหมดทุกอย่างที่เป็นผักนะ เนี่ยใบมะกรูด ชะอม หยังเพิ่นปลูกไว้รอบบ้านเลยพี่น้อง บักนาว บักนาว พามารีวิวสวนพี่สาวเด้อทุกคน บักนาว บักนาวเพิ่นมาดกคักแท้ ปุ้ย บักนาวดกคักพี่น้อง บักนาว <laughs> เออ บักนาว บักนาว มะนาวแป้น มะนาวแป้นลูกเล็กเนี่ย ดกคัก อุ้ย ลมละ ลมแฮงหลาย อันนี้ฉีกเลยต้น อันนี้ นี่จะเป็น โอ้ ตรงนี้เพิ่นรื้อออกเบิดละต้น ปลูกอะไรได้หลายอย่างนะ โอ้ เนี่ย มุมอีกมุมหนึ่งนะนี่ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้อง มุมของช่วงบ่อแปด ช่วงว่าเพิ่นสิเฮ็ดสะพานนะ ตรงนี้ก็กว้างมากเลยเด้อทุกคน จะเป็นแบบนั่งกิน นั่งดื่มกันชิลๆ แต่ก่อนเพิ่นเปิดร้านอาหารเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครัว แถวนี้ กว้างคัก พื้นที่ 4 ไร่เนาะ ทำเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นมุมของบ้าน มาทางนี้ก็จะเป็น ตรงข้างหน้าตรงนั้นน่ะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ จะเป็นร้านอาหารนะพี่น้อง ร้านอาหาร เนี่ย ตรงรอยของเลข 8 ไหม ตรงแว็กไอ้ เขาเอิ้นแอลซะ แอลกิ่ว ช่วงแอลกิ่วของเลข 8 นี่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสะพานข้ามไปฝั่งนั้น เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็เลยได้เลิกกิจการก่อน <laughs> เนี่ย บรรยากาศร่มรื่น เพราะว่าต้นไม้ใหญ่หมดแล้ว นี่แหละพี่น้อง รีวิวพี่น้อง เผื่อมีคนสนใจเนาะ เพราะเพิ่นสิปล่อยให้คนมา เพิ่นมีละที่หลาย เพิ่นก็เลยสิปล่อย ลงทางนั้นก็มีแต่ปลูกต้นไม้เด้พี่น้อง ก็จะมีประตูสองฝั่งเลย ทางโน้นก็จะมีประตู ทางนี้ก็จะมีประตู ประตูสองฝั่ง พาเดินมาดูฝั่งประตูอีกฝั่งนี้พี่น้องละ ต้นน้ำ เอ้ย กอไผ่ กอไผ่ ไผ่กิมซุงไหม เพิ่นปลูกไปหลายกอ หน่อหลายหลายพี่น้อง ดกคัก ดู กอไผ่เด้ แม่นหมดเลยเนี่ย ดกคัก หน้าฝนนี่เอากินบ่ทัน กินบ่เบิด อันนี้ <laughs> พ่อบ้านก็มาทำความสะอาดไว้ <laughs> แต่ก่อนมันรกมากเลยจ้ะ ช่วงเพิ่นบ่อยู่เนาะ เนี่ยเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้ะนี่ นี่ประตูอีกฝั่งหนึ่ง ประตูอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งอยู่หน้าบ้านทางพุ้น นี่แหละพี่น้องจ๋า 4 ไร่ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดเต็มหมดเลย ปลูกไว้เต็มหมดเลยเด้อ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ สนใจพื้นที่ 4 ไร่อยู่ใกล้กับเสลภูมิเด้อ ใกล้กับตัว อยู่ในตัวเมืองเสลภูมิแหละ แต่ว่าใกล้กับอำเภอเลย เนี่ย ขี่รถไปประมาณโลหนึ่งอะก็ถึงเสลภูมิแล้ว นี่นะคะ โอ้ 10 นาทีแล้ว นี่นะคะ คลิปนี้รีวิวบ้าน พื้นที่บ่อแปด เสลภูมินะจ๊ะ ของพี่สาว เผื่อมีคนสนใจพี่น้องจ้ะ มีผลไม้ มีหน่อไม้ มีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยจ้ะ เนี่ยดู ต้นใหญ่หมดละ ใครมักบรรยากาศแบบนี้หรือสนใจพื้นที่นี่ก็ติดต่อได้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เดี๋ยวไปเก็บบักเขียบกันพี่น้อง เก็บบักเขียบ แล้วก็ไปเบิ่งหน่อไม้ แต่ว่าคิดว่าบ่เอาดอกหน่อไม้ <laughs> ให้เพิ่นมาเก็บเอา แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปเก็บบักเขียบก่อน ไปเก็บบักเขียบก่อน นี่ว่าบักขามโค้งเด้อพี่น้อง บักขามโค้งเด้อ ฝั่งทางนี้ ไอ้มะขามเทศเพชรโนนไทยเด้อนี่ แบบแซ่บๆเลย โอ้ ต้นใหญ่ละ